อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kalingk กับรายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิว Alexander Isak ครับโดยอีซักร่างนี้จะเป็นร่าง Showtime ในสีเสื้อลิเวอร์พูลร่างแรกของเจ้าตัวนะครับ ผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถไปอัพตามกันได้นะครับแล้วก็ boost ที่แนะนำใส่แนะนำว่าใส่เป็น boost striker นะครับนะครับสามารถไปใส่ได้นะครับแล้วก็ มาดูค่าพลังครับอีซักจะเป็นกองหน้าที่มีส่วนสูง 192 อายุ 26 นะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักเล่นกับสโมสร ลิเวอร์พูลนะครับมาใน playstyle goal poacher นะครับตำแหน่ง CF นะตำแหน่งที่แนะนำเลยนะครับ overall ก่อน boost 97 boost แล้ว 104 มีค่าพลัง Attacking Awareness 95 Ball Control 86 Dribbling 89 การไปกับบอล 85 จบสกอร์ 91 Heading 73 ลูกตั้งเตะ 71 ลูกโค้ง 77 speed 95 นะถ้าใส่ boost striker จะเป็น speed ต้น 95 ด้วย Kicking Power 95 jump 78 ความแข็งแกร่ง 77 balance 83 stamina 90 นะครับใช้ 2 เท้าได้ high นะ skill ที่ได้มามีสับขาหลอกครับ Cut Behind and Turn Sole Control Momentum Dribbling Heading Bullet Header Long Range Curler จบสกอร์ท่ายาก First Time Shot Outside Curler skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ Double Touch นะครับแล้วก็ใส่เป็น Long Range Shooting นะครับผมแล้วก็อาจจะใส่ Dribbling Shot แล้วก็ mark side turn ก็ได้อยู่ที่ความชอบแล้วก็ Fighting Spirit นะถ้าใครเป็นตัวสำรองก็ใส่ Super Sub ก็ได้นะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง CF นะครับยืนข้างรุมมินิเก้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่รู้จะเอาไปเล่นฝั่งไหนแนะนำว่าเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีซักเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม อีซักกันเลยดีกว่าว่าจะโหดจะตึงน่าใช้งานมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลย ครับผมมาเริ่มการรีวิวอีซักครับตอนแรกหาช่องมาดีโลท่าจ่ายมาแล้วอีซักไหลตามน้ำเข้าไปตูไปเลยครับแบบนี้โคตรสวยครับอีซักของลิเวอร์พูลแต่ใส่เสื้อแมนยูเฉยและอีซัก double touch หนึ่งทีแล้วหลอดม่วงคมๆไปเลยครับเสาสองโอ้โห สวยจัดสวยจริง Alexander Isak ครับผม ฟิลิลามคอสมา bullet header โอ้โหอีซักครับโอ้โหค่า heading อาจจะน้อยนะทุกคนแต่ว่าส่วนสูงเขาดีนะครับมันก็เลยทำให้แบบจังหวะ take ตัวฝั่งกองหลังจะแบบไม่ได้ค่อยแบบ take ไม่ถึงนะครับแล้วดูเข้ามาเองเลยครับความแข็งแกร่งมีครับรูปร่างสูงใหญ่ครับแล้วอีซักแหวกมาไหลไปที่ลุมงัดมาแล้วอีซัก bullet header โอ้โห สวยจัดครับ มาติอุสคุนยาปัดมายิงเซฟได้แต่ว่าเข้าทางอีซักครับโอ้โหหาพื้นที่ดีจัดครับ โอ้คุณย่าปั่นไปติดเซฟครับแต่ว่าอีซักยังหาพื้นที่มาจบสกอร์กับเพื่อนได้ครับและดีใจกับ my friend ครับผม อีซัก double หลอกมาหนึ่งแล้วปั่นเบาๆเข้าไปครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่ผมบอกเลยว่าสาวกหงแดงไม่ควรพลาดนะครบเครื่องนะแต่ว่าส่วนตัวมันก็ต้องห่วงเรื่องฟอร์มนี่แหละปัจจุบันนะครับนักเตะ Showtime ห่วงแค่เรื่องฟอร์มนะดู คือครบเครื่องอ่ะมีความเร็วโมงได้รูปร่างลักษณะดีจบสกอร์ดีความคล่องตัวมีโอ้โหของดีอีกหนึ่งตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับอีซักซัตตู้ว้าว ของจริงครับ ใส่สกอร์แล้วเจอหลาดแหวกมาอีซักหาพื้นที่อีกแล้วแล้วก็ใส่สกอร์ครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดอีซักกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอีซักนะครับส่วนตัวผมว่าเอาเรื่องอยู่นะแต่ถ้าแบบให้เลือกได้จริงๆก็จะเลือกใช้เป็นพวกอุสมานเดมเบเล่เอ็มบัปเป้มากกว่านะแต่ถ้าแบบว่าใครที่เป็นสาวกลิเวอร์พูลนะครับหรือใครที่ชอบอีซักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะเป็นร่างอีกหนึ่งร่างเลยที่เก่งครับกองหน้าเป็นตัวใหญ่มีความเร็ว ความแข็งแกร่งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้เบียดล้มง่ายขนาดนั้นแล้วก็โมงบอลได้โอเคอ่ะภาพรวมผมตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับทางด้าน อีซักนะครับน่าเล่นน่าใช้งานอีกหนึ่งตัวเลยนะครับแต่ต้องห่วงเรื่องฟอร์มนะถ้าสมมุติว่าแพ้หรือว่าอีซักเจ็บโดนใบแดงไปก็มีโอกาสหัวตกนะครับแต่ก็ภาพรวมผมบอกเลยว่าเล่นแล้วก็ใช้งานได้จริงครับสำหรับกองหน้ารายนี้เพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่าชอบอีซักมากน้อยเพียงใดนะครับก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการตามล่านะลงเล่นไป14 เกมซัดไป 18 ประตูกับอีก2 แอสซิสต์นะครับภาพรวมถือว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยครับสำหรับทางด้าน อีซักล่างนี้นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอ กันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์นะครับใครที่อยากจะไปดูคลิปดอนเนรูมาลงให้หน้าช่องแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านมาเทอุสคนย่าก็เดี๋ยวรีวิวให้นะต่อจากอีซักใครที่รอดูรอชมคลิปก็ติดตามกันไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม